สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ พามาชมรถ Toyota Fortuner เป็นรุ่นพิเศษฮะคันนี้เป็นรุ่น GR Sport มากับสีขาวมุกฮะ GR Sport มีความพิเศษตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ชมก่อนนะครับ ตัวเบรกเนี่ยจะเป็นพ่นเป็นสีแดง แล้วจะมีโลโก้เขียนว่า GR นะครับ ซึ่งลูกสูบเนี่ยเขาจะใหญ่กว่ารุ่น Fortuner รุ่นปกตินะครับ จะทำให้การเบรกได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังของรุ่น GR Sport เนี่ยก็เบรกเป็นสีแดงเหมือนกันนะฮะ จะมีโลโก้ GR Sport แปะอยู่นะครับ ไม่ใช่แปะเฉพาะโลโก้หรือว่าพ่นสีอย่างเดียวนะครับตัวเบรกคาลิปเปอร์เนี่ยก็จะใหญ่กว่ารุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายรถเนี่ยสังเกตด้านท้ายก็จะมีโลโก้ของ GR Sport ติดอยู่นะครับใน Fortuner ปี 2023 รุ่นพิเศษ GR Sport นะฮะ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ชมว่าคันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนล้อสเปคอะไรนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นล้อของ Lenso นะฮะขอบ 20 รุ่น Jager นะครับ เป็นลายใหม่สุดของ Lenso นะฮะ Lenso Jager ตัวนี้ ขอบ 20 กว้าง 9 นิ้ว Offset เนี่ยบวก 15 นะครับ เป็นลายแบบก้านแบบละเอียดขึ้นนะครับ ก็งาน Lenso ก็ เป็นงานที่ละเอียดสวยอยู่แล้วนะครับ คันนี้เป็นสีดำ เป็นสีดำเขาเรียกดำด้านกึ่งเงานะฮะไม่ถึงขนาดแบบดำเงาสักทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ถึงขนาดเป็นดำด้านแบบประมาณดำด้านกึ่งเงานะครับ ในล้อตัวนี้สเปค4ล้อเท่ากันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ในส่วนยางเนี่ยใส่เป็นเบอร์ 265 50 20 เป็นยางสเปคเดียวกับติดรถนะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนยางใหม่เป็นของ Dayton นะฮะ Dayton เนี่ยเป็นยางผลิตจากโรงงานของ Bridgestone นะครับ ทั้ง 4 เส้นเป็นยางดอกสปอร์ต เป็นยาง high terrain นะครับก็คือสำหรับบนวิ่งบนถนนเรียบนะฮะเน้นถนนเรียบอย่างเดียวนะครับ ก็ตรงกับคุณสมบัติของรถนะครับ Fortuner ก็เน้นถนนเรียบอยู่แล้วนะครับ ทั้ง 4 เส้นก็เป็นสเปคเดียวกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็มีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ปรับมุมล้อให้ดีกว่าเดิมนะฮะให้เหมาะสมกับออฟเซ็ตของล้อนะครับเพราะว่าล้อติดรถในออฟเซ็ตมันจะบวกประมาณ 45 แต่ล้อที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ย 15 มันก็จะยื่นออกมากว่าเดิม เราก็ต้องตั้งศูนย์ล้อใหม่ปรับมุมล้อใหม่นะครับถ้าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางทุกครั้งต้องตั้งศูนย์ล้อทุกครั้งนะครับเพื่อในการเลี้ยวที่ดีขึ้นในการบังคับพวงมาลัยที่ดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับคันนี้ GR ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะออกรถใหม่โตโยต้าหรือไงเนี่ยฮะแวะมาคุยกับเราได้ก่อนนะครับ ว่าจะต้องการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราเซตให้ฮะสอบถามตรวจเช็คราคาก่อนได้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ